ฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้กลับมาพบกับ Diablo สี่ นะครับ โดยคลิปนี้จะแจ้งเกี่ยวกับวิธีสุ่มของสุ่มของส้มนะครับ ของส้มอย่างงี้เนาะ ของ Legendary ก็คือ มันก็เหมือน Diablo เก่าครับ วิธีเอาเงินมาสุ่มแพงๆ แล้วเผื่อจะฟุกได้แบบว่าของส้มของอะไรอย่างงี้เนาะ ที่มันเป็นตัวดูดตังเราในสมัย Diablo สองอะครับ นั่นแหละครับแต่เดี๋ยวเขาจะใช้ point เป็นตัวโอบูโอบอโอบูเนี่ยนะครับ ก็คืออย่างผมตอนนี้มันเต็มที่ห้าร้อยห้าร้อยห้าครับ ก็คือยังไงเราก็ต้องมาใช้ ด้วยไอ้ point เนี่ยมันมันมันจะได้จากพวกอีเวนต์เนาะมันจะเป็นวงสีส้มๆ มันต้องเข้าไปใกล้ๆก่อนเดี๋ยวมันจะเห็นครับผม มันจะเป็นพวกอีเวนต์ต่างๆที่เป็นภารกิจใน map ครับ มันจะเป็นวงสีส้มๆ มันจะมีวงสีวงสีฟ้าเนาะเป็น side quest แล้วก็วงสีเหลืองเป็น quest อ่าเนื้อเรื่อง แล้วก็จะมีวงสีส้มจะเป็นอีเวนต์ครับผม ก็จะได้ถ้าเวลาเราไปเปิดหีบเปิดอะไรจากตรงนั้นอ่ะ ก็จะได้ point นี้มา เราก็มาสุ่มของ โดยเราจะสุ่มได้ที่ เอ็น พี ซี พ่อค้าตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นรูปถุงอะไรเอ่ย ก็คือ เราคือนักพนันนั่นเองครับ จัดไปครับผม โดยตอนที่ผมมีห้าร้อยห้าเนาะ
Father bring you luck?
อย่างตอนนี้ผมอยากได้ตัวแขนมากเลยถุงมือ ผมก็จะมาดูว่านี่ไอพอยสี่สิบผมได้สิบอันเนาะ ลองดูว่าเราจะได้สีส้มหรือเปล่า แต่มันคือการสุ่มนะครับ
There
นี่
oh, bad luck. It seems your prayers have been answered.
เห็นไหมครับ มาแล้วสีส้ม สามอันซะด้วย ไม่เกลือครับรอบนี้ แต่ว่าอันนี้มันได้แบบธรรมดานะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมาอยู่ที่เอ่อ World Tier สามละ ก็คือถ้ามันได้ของแบบพวกนี้มันจะแรงกว่าเยอะ ก็คืออ่ามันจะเขียนว่าสคาไซเข็ดนะครับสเก็ตสเก็ต Legendary เนาะเนี่ยมันจะแรงกว่าเยอะมาก เป็นเหตุผลที่เราจะต้องย้ายมานะครับ เพราะว่าอยู่ที่ World Tier หนึ่งเนี่ย World Tier สองเนี่ยของมันคือเราเก่งแล้วอะแต่พอย้ายมาปุ๊บเจอของเหลืองธรรมดาโคตรดีเลยครับ สรุปที่เราทำมาไม่ได้เนี่ยมันจะมีแสงเห็นไหมครับ มีแสง แต่เนี้ยมันไม่มีแสงเนี่ย อันนี้จะแรงกว่าอีกอันที่มันมีมีแสงสีเหลืองนะครับ โอเคเรามาดูว่าเมื่อกี้เราได้ถุงมือมาสามอันเนาะ นี่เราได้อะไรบ้างก็มาดู แต่มันก็ดีหมดแหละครับ เพราะว่าตอนนี้ของผมเป็นถุงมือกากๆออฟอะไรก็ไม่มีเนาะ เดี๋ยวมาดูอ่าอย่างตัวนี้เป็นสายยิงนะครับ ผมไม่ได้ใช้ ตัวนี้เป็น อ๋อตัวนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่า มันจะเอาใช้กับตัวถ้าระเบิดพิษผม ตัวกับดักพิษ อ่าฮะ เดี๋ยวผมอ๋อแล้วมันบวก ต้องใช้นะครับตัวนี้เพราะว่ามันบวก skill Witch Blade ผมด้วยเนาะ Witching Blade เดี๋ยวผมจะลองใช้แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้ตัวนี้เป็นสายยิง อ่าฮะเอาผมลองตัวนี้ก่อนเนาะ ก็คือ นี่ ดาบปะ เดี๋ยวผมขอดูขอลองหน่อยนะ ว่ามันไม่มี cooldown จริงหรือเปล่าวะ อ่า อ้าวมันมี cooldown นี่ แปดจุดศูนย์ ปกติ cooldown มันจะ เก้าจุดห้า นี่ cooldown เก้าจุดห้า นะครับ ถ้าผมใส่ ครับ เก้าจุดห้า ยังเก่าเดี๋ยวกันนะ อ๋อมันต้องอยู่ในโหมด stealth stealth คือผมต้องหายตัวผมต้องไปเคลียร์ ต้องไปเปลี่ยน skill ให้มันมี skill หายตัว แล้วมันจะ คือผมต้องไปเปลี่ยนตัว ตัว Death Trap นี่เป็น skill ตัวนี้ นี่ ก็น่าจะโอเคนะ ไว้ไงอย่าลืมมาสุ่มของกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นอ่ะคุณจะเก็บของไม่ได้ เพราะว่าของคุณเต็มเนาะ คุณจะเก็บ point เนี่ยไม่ได้เพราะว่ามันจะเต็ม คุณก็ต้องเอามาหาที่สุ่ม ผมเอามาบอกให้แล้วว่าคือคุณเอามาสุ่มที่ ตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะแล้วก็ มันจะได้ของ มีโอกาสได้ของส้มเยอะคือผมมาสุ่มเอาห้าร้อยมาสุ่มทีไรอ่ะผมได้ของของส้มไม่ต่ำกว่าสองอันตลอดประมาณนี้คือมันไม่ได้หายากของส้ม บางคนคิดว่าไอ้ของส้มเนี่ยมันหายาก หาไม่ยากเลยครับ ไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับผมวันนี้แค่นี้ครับผม